จังหวัดพิษณุโลกนะคะ จัดกิจกรรมนะคะรำลึกถึงวันสวรรคตในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ ตั้งแต่วันที่ 4 ตุลาคมถึงวันที่ 13 ตุลาคมเป็นประจำทุกปีนะคะ ทางจังหวัดพิษณุโลกของเราจัดมาตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ปี 2560 เป็นต้นมาเลยนะคะ จัดมาเป็นประจำทุกปีแล้วเว้นช่วงที่เป็นโควิดอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นเราก็จัดงานมาโดยตลอดค่ะ ซึ่งคาดว่านะคะพิษณุโลกของเราจะเป็นสถานที่แห่งเดียวและเป็นจังหวัดเดียวค่ะ ที่ยังจัดกิจกรรมแบบนี้อยู่ค่ะ และในวันกิจกรรมนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่เวลา 4 โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ ซึ่งทางพิพิธภัณฑ์ของเราก็จะนำรูปภาพต่างๆ ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งพระองค์ทรงเคยเสด็จมาจังหวัดพิษณุโลกจำนวนหลายครั้งมากๆ และทางพิพิธภัณฑ์ของเราได้เก็บสะสมภาพของจริงนะคะ ซึ่งเป็นภาพขาวดำขนาดเล็กนะคะ ภาพนี้ไม่ใช่ภาพจริงนะคะ แต่เป็นภาพที่เราก๊อปปี้มาอีกที แต่บอกได้เลยว่ามีความคมชัดมากๆ สวยมากๆทุกคน แต่ถ้าเกิดใครอยากดูของจริงนะคะ ท่านต้องมาดูเองที่ด้านในพิพิธภัณฑ์ของเรา แต่ท่านไม่ต้องห่วงค่ะ ถ้าใครไม่มีเวลานะคะ ระหว่างวันที่ 4 ถึง 13 ตุลาคมนะคะ 4 โมงเย็นเป็นต้นไปพิพิธภัณฑ์ของเราก็ไปร่วมจัดกิจกรรมด้วยนะคะ ทุกคนท่านสามารถมาชมได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ทางงานนะคะเขาจะมีจัดกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นดนตรีต่างๆของอาหารของกินโรงทานมีเยอะมากมายมีประกวดร้องเพลงโอ้โหทุกคนเยอะมากๆทุกสิ่งทุกอย่างเยอะมากๆนะคะ และปีนี้ก็จัดเป็นแบบว่ายิ่งใหญ่อลังการมากๆทุกคนปีนี้ทุกคน อย่างก่อนหน้านี้นะคะ เราก็ได้เข้าไปร่วมเขาเรียกไปร่วมประชุมโครงการนี้ด้วยนะคะ ก็ทำให้เห็นว่าโอ้จังหวัดพิษณุโลกของเราโดยทางท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนะคะ ท่านบอกว่าต่อไปนะคะ พิษณุโลกของเรานะคะจะมีการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่ 9 วันสวรรคตวันรำลึกถึงวันพระองค์สวรรคตนะคะ ตลอดไปทุกคนซึ่งเป็นจังหวัดเดียวนะคะณเวลานี้ที่ยังจัดกิจกรรมนี้อยู่ค่ะทุกคนและนี่ก็คือภาพต่างๆนะคะ ที่ทางพิพิธภัณฑ์ของเราก๊อปปี้จากภาพถ่ายของจริงนะคะ ที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์ของเราจริงๆนะคะ ซึ่งผู้พันไก่ได้เก็บสะสมมายาวนานกว่า 30 ปีนะคะ ซึ่งภาพเหล่านี้นะคะ ของจริงมันจะเป็นภาพเล็กๆนะคะ ทุกคนแต่พอเราก๊อปปี้ออกมา ก็จะเป็นภาพที่สวยและคมชัดมากๆทุกคน รับรองเลยว่ามองนี่เห็นเราคมชัดและสวยมากๆทุกคน และท่านก็ได้ไปตามสถานที่ต่างๆจังหวัดพิษณุโลกไม่ว่าจะเป็น วัดใหญ่นะคะ สร้างโรงพยาบาลในค่ายนะคะ อำเภอวังทองไปเขาเรียกว่าไปเยี่ยมราษฎรที่เกิดอุทกภัยต่างๆนะคะ